This is Met 107 FM.
Met Interview. Met Interview.
Met 107 FM. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met 107 FM.
Met Interview. Met Interview.
Met 107 FM. For life and music. Number one international hit music station.
สำหรับ Met All Generation ของเราแล้วก็พิเศษมาก ๆ เลยสำหรับช่วง Met Interview วันนี้นะจ๊ะ LANDOKMAI มาอยู่กับเรา Hello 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 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วู้ น้อง ๆ ทั้งคู่แนะนำตัวกับทักทาย Metsters กันหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อุปิมร้องนำค่ะ
แอนค่ะกีตาร์ค่ะ
น้องอุปิมกับน้องแอนวันนี้เพิ่งได้รู้เหมือนกันว่าจริง ๆ แล้ว LANDOKMAI เขามีชื่ออะไรกันบ้าง <laughs> หลายคน หลาย ๆ คนต้นเชื่อว่ารู้จักชื่อ LANDOKMAI กันอยู่แล้วแหละ แต่ว่าอยากรู้ที่มาที่ไปนิดนึงหลายคนอาจจะรู้แล้วแต่ว่าบางคนก็อยากจะไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไมถึงเป็นชื่อนี้อ่ะก่อนที่เราจะไปคุยกัน
เหมือนตอนนั้นเราทำอุปิมต้องทำเพลงส่งอาจารย์ค่ะ ก็ได้มาเป็นเพลงเก็บดอกไม้
อืม
แล้วเราก็คิดชื่อวงกัน แล้วหนูก็ชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรวะ แล้วก็นึกขึ้นได้ว่า เอ๊ะ ชื่อจริงมึงก็ work มากเลยนะ LANDOKMAI อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ แล้วก็เก๋ยังไม่มีคนใช้ด้วย
ใช่เพราะอุปิมชื่อนางสาว LANDOKMAI สีปาซาม
เลยเหรอ
ใช่
ใช่ค่ะ
เป็นชื่อที่เก๋มาก
เก๋มากค่ะ เก๋มาก
ไม่ซ้ำใครอ่ะ เออ
โดดเด่นเลยค่ะ ตอนเห็นในตารางรายชื่อมหาลัยตอนนั้น
ขอบคุณพ่อ
เออ มันเป็นชื่อที่ต้องแล้วมันชื่อที่แบบ ถ้าเห็นแล้วมันต้องจำได้อ่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
แสดงว่าเรียนดนตรีกันมาทั้งคู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม ก็เป็นที่มาของชื่อ LANDOKMAI นั่นเอง โอเค
เย้
แล้วน้องก็ทำเพลงไทยกันมาตลอดเนาะจนกระทั่งชุดนี้ อยากถามว่าไอเดียที่จะทำเพลงสากลเนี่ยเกิดขึ้นตอนไหน
จริงๆอยากทำมาตลอดเนาะแต่เพิ่งได้
คือ อืม
อืม
เลิก
อืม
คือเหมือนกับว่าหนูแบบอยากร้องเพลงภาษาอังกฤษอะค่ะบ้าง
ครับ
เพราะว่าตอนเราเรียนดนตรีมาครูอาจารย์เขาก็จะให้สอบแต่เพลงภาษาอังกฤษ แล้วเทคนิคการร้องอย่างพี่ต้นเป็นนักร้องพี่ต้นว่าจะรู้ว่าเวลาร้องเพลงภาษาอังกฤษมันใช้เทคนิคอะไรได้ง่ายแบบ
อืม อืม
มัน flow กว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
ก็เลยแบบอยากมีเพลงเป็นภาษาอังกฤษบ้างก็เลยเรามาทำอัลบั้มภาษาอังกฤษกันเถอะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งจริงๆน้องน้องเรียนคลาสสิกหรือเรียนแจ๊สครับ
พวกหนูเรียนป๊อปค่ะ
ป๊อป ค่ะ
อ๋อเรียนป๊
ใช
ใช่ใ
อป
่
อ๋อ
ช่
โอเคเข้าใจแล้วตอนแรกคือตอนแรกนึกถึงคนที่เขาเรียนพวกแบบ classical อะไรเงี้ยเขาก็ต้องร้องเพลงแบบภาษาเยอรมันภาษาอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่มันเป็นอะไรอย่างนั้นเนาะทีนี้เราเข้าใจเลยแล้วนักร้องทุกคนอ่ะจะมี
ค่ะ
feel แบบอยากร้องเพลงอยากทำเพลงภาษาอังกฤษอยู่แล้วแต่เราก็จะมีแบบเดานิดนึงว่าเอ้ยมันจะมีคนฟังไหมจะอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าตอนนี้คือเนื่องตลาดมันก็เปิดกว้างมากขึ้นมัน border เพลงมันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วมันสามารถไปได้แบบ internationally แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถึงเวลาแล้วแหละเนาะที่ LANDOKMAI จะมาทำเพลงภาษาอังกฤษกัน
นี่
แล้วก็ EP ล่าสุด What If นอกจากจะเป็นอัลบั้มเพลง EP เพลงภาษาอังกฤษแรกแล้วด้วยเนี่ย มีอะไรที่แตกต่างไปจากชุดก่อนๆไหมนอกจากในเรื่องของภาษา
ดนตรีไหมรู้สึกว่าอัลบั้มเนี้ยมีความแบบดนตรีมันมีความโตขึ้น
อืม
มีความเท่ขึ้นจากเมื่อก่อนที่ดนตรีเราจะลอยๆหวานๆเหมือนแบบชวนฝันนิดนึง
ครับ
แต่รู้สึกว่าอัลบั้มเนี้ยมันจะมีความกระแทกขึ้น
อืม อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ดูบู๊ขึ้น
บูขึ้น
ดูบูขึ้น
โอเค
ใช่
อืม
โอเค แล้ว ความยากง่ายในการแต่งมันยังไงบ้างสำหรับคือโอเคในเรื่องของภาษายากยากอยู่แล้วแหละเนาะในเรื่องของแบบเป็นแต่งเป็นภาษาอังกฤษเงี้ยแต่ว่าอยากรู้ว่าพอทำเมโลดี้ความยากง่ายระหว่างทำเพลงไทยกับเพลงสากลเนี่ยมันยังไงบ้าง
โอ้ยจริงๆยากมากเลยค่ะเพราะว่าแบบหนูก็ไม่ใช่คนที่แบบว่าเก่งภาษาอังกฤษอะไรขนาดนั้นแต่ว่านี่เป็นครั้งแรกในการแบบ เขียนเนื้อร่วมกันกับแฟนค่ะคือเหมือนเขาก็จะแบบว่าเหมือนเก่งภาษาอังกฤษเขาก็จะช่วยมาดูว่าแบบ
อืม อืม
เออเราอยากร้องเป็น way เนี้ยแบบมันสามารถพูดเป็นภาษาอังกฤษยังไงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นการเขียนเนื้อร่วมกันครั้งแรกกับคนอื่น
อ่า โอเค
ซึ่งแบบว่าปกติถ้าเป็นอัลบั้มไทยหนูก็จะเขียนเองจบงานเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ใช่แต่อันนี้ก็มีการแชร์ความคิดกับแฟนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค แสดงว่าเขียนเป็นไทยก่อนป่ะครับแล้วไปแปลหรือว่าคือเขียนมาหรือเป็นไอเดียไปเลยแล้วค่อยแบบเขียนมาเป็นภาษาอังกฤษ
อืม
เมโลดี้ก่อนปะ
คือเป็นหนูจะคิดชุดเมโลดี้มาก่อนแล้วหนูก็จะแบบ
อืม
บอกว่าตรงเนี้ยอยากพูดประมาณเนี้ย
อ่า
เป็นภาษาอังกฤษอะ
โอเค
เราจะพูดเป็นยังไงได้บ้าง
แล้วค่อยหา
เออหาคำลง
wording หาคำลงก็คือสร้างจากเมโลดี้ก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมก็มีหลากหลายนะบางคนก็ขึ้นเนื้อก่อนแล้วค่อยลงเมโลดี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วมีอะไรที่รู้สึกว่า แบบมัน challenge มากๆเลยสำหรับการทำอัลบั้มนี้แล้วผ่านมันมายังไงความที่มันยากที่สุด
ยังผ่านไม่ได้
จริงเหรอคือเรื่องอะไรอยากรู้เล่าให้ฟังหน่อย
แค่รู้สึกว่ากำลังค้นหาวิธีให้ผู้ฟังค้นพบอัลบั้มเราเยอะๆอยู่
เราก็เลยมาที่นี่
อืม
<laughs> เราเลยมาที่นี่
เราก็เลยมาที่นี่เออ
รู้สึกว่าพอมันเป็นภาษาอังกฤษอะหนูรู้สึกว่าศิลปินทุกคนที่ทำเพลงสากลที่เป็นคนไทยอะ
ครับ
ก็น่าจะประสบปัญหาเดียวกันว่าเรารู้สึกว่าถ้าเทียบกับเพลงไทยคนก็อาจจะยังมีกำแพงภาษาอยู่เยอะ
อืม อืมอืมเข้าใจเลย
อะไรเงี้ยค่ะก็พยายามทำให้เขาแบบเปิดใจมากขึ้นกับภาษาอังกฤษแล้วก็แบบ พอเป็นภาษาอังกฤษอะรู้สึกว่าเมโลดี้มันมีความอิสระมากกว่าเพลงไทยด้วยเนาะ
อืม
เออก็อยากให้เขาแบบ
อืม
enjoy กับมันให้ได้อะไรเงี้ยค่ะ
ก็ challenge มันก็คือทำยังไงให้มัน reach ไปสู่ audience ที่มากขึ้น
ใช
ซึ่ง่ทุกวันเนี้ยเราว่าง่ายกว่าตอนนั้นแล้วนะถ้าเป็น
ใช่ใช
ใช่
10 ปี
่
ค่ะ
ที่แล้วโหมันดูแบบ
ใช่
ดูมืดมนมากเลยอ่ะใครที่จะแบบจะทำเพลงอังกฤษนึกออกว่าดูแบบเฮ้ยจะปล่อยทางไหนอะไรแต่นี้เรามีแพลตฟอร์มเรามี
จริงค่ะ อืม
แบบแอปพลิเคชันเยอะแยะเนาะยังไงพี่ก็เอาใจช่วยเชื่อว่ามันต้อง reach แบบ mass audience ได้มากๆเลย
ใช่
มาคุยถึงเพลง Hearsay กันดีกว่าตอนท้ายเนี่ยเหมือนได้ยินเป็นเอ๊ะเป็นมีความเป็นแจ๊สหน่อยๆด้วย ในอนาคตมี plan จะทำแบบเป็นแจ๊สจริงจังไหม
กับเพลงนี้หรือว่ากับอัลบั้มหน้า
หรือว่าเพลงอัลบั้มหน้
เพลงแบบหน้
อ๋
า
า
อ
ไม่รู้สิ
ไม่รู้เลยใช่เอาจริงๆอัลบั้มเนี้ยก็มีความแจ๊สอยู่หน่อยๆในห่ลายๆ
ก็อยากทำนะ เออ ใช
อืม
เพลงอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเป็นแจ๊สที่มันมีความแบบว่าอะไรก็ไม่รู้อะ
แต่เราชอบตัวหัวเพลงมันขึ้นมาเป็นแบบกลองมันเหมือนแบบ
<laughs> contemp นิดนึง แต่
มันจะเป็นเหมือนโซโซฟังฟังนิดนึงเนาะ
เออใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนจบมันก็จะเป็น feel แจ๊สเออมันก็ฟิวชั่นได้แล้ว
ใช่
รู้สึกไหมว่าแบบอุ้ย อยากลองทำเป็นแบบเป็นแจ๊สแบบ
หนูอยากทำนะแต่ว่าแบบ
อื ม
จะตั้งใจทำถ้าจะทำจริงๆคงจะทำออกมาเป็นแจ๊สที่มีความแบบฟังง่าย
อืม
คงอยากก็ยังอยากเอาใจแบบว่าแฟนๆเราด้วยใช่ค่ะ
ติดติดป๊อปหน่อย
อืมอืม
พอคิดว่าถ้าทำเป็นแจ๊สแบบโอ้แบบ แบบที่สนองนิดเราอะแบบนั้นมันก็จะ
อาจารย์
อ่ะก็จะฟังยาก
ยากนิดนึงใช่ค่ะ
หรือแบบเป็นโลเป็น
ใช่
feel แบบโลเวอะไรอย่างงี้มาเป็นแบบอะไรประมาณนั้นนะ
ใช่ใช่พวกหนูชอบเซเว่มาก
เออแล้ว โอเคแล้ว เล่าถึงประสบการณ์การทำงานกับซอโฮซึงหน่อย
อืม
อืม
Finger Paint เพลงนี้เป็นยังไงบ้าง
เพลงนี้ก็ดีใจมากค่ะพอดีพวกหนูเป็นแฟนคลับของโฮซึงอยู่แล้วแบบว่าแล้วก็ค่ายก็แบบเผอิญเสนอชื่อมาว่ามันเนี่ยคนนี้เขาโอเคนะที่อยากร้องเพลงกับเราอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเป็นโอกาสที่แบบเราได้ส่งแบบเป็นการทำงานแบบส่ง
ครับ
demo ไปเขาอัดมา mix อะไรอย่างเงี้ยแบบมันจบงานไวมาก
อืม
ใช่ดีใจมากที่เขาตอบรับคำเชิญเรา
ใช่ อืมใช่
ใช่เพราะตอนนั้นก็เหมือนเราทำกันมาเสร็จแล้วแล้วแบบอยากได้เสียงผู้ชายอยู่ในเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีแก้เยอะมะ ไม่เลย
ไม่เลย
เขา
ก็คือได้มาส่งไปปุ๊บเขากลับมาปุ๊บก็คือได้เลย
ใช่
ใช่ค่ะเขาร้องเก่งมากค่ะ
ใช่
ใช่
เหมือนเขารู้ว่าอะไรเหมาะกับเพลงใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่อืม
โอเคแล้วจริงๆวันเนี้ย หลายๆหลายๆคนที่มาเขาจะเป็นเพลงกันแต่วันเนี้ยคือเป็น EP เลย เรารู้สึกว่ามีเพลงไหนอีกไหมที่มันแบบ relate กับเราแบบสุดๆไปเลยอะไรเงี้ยพอทำเสร็จแล้วอะไรเงี้ยนอกเหนือจาก Hearsay
บ๊ายบาย
บายบายเธอกับหนูก็จะเป็น track สุดท้ายอะค่ะชื่อเพลงว่า Bye Bye Neverland ก็มันก็จะเกี่ยวกับแบบหนูแต่งให้แบบ
อืม
ตัวหนูแบบ ในวัยเด็กๆอะค่ะ
ครับ
ว่าแบบว่า ทุกคนต้องเติบโตอะไรเงี้ยเราไม่มีวันจะเด็กไปได้ตลอดแล้วก็ความสุขจินตนาการในวัยเด็กสุดท้ายมันก็จะค่อยๆหายไปแล้วเราก็จะโตเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างงี้
อืม
ก็เป็นเพลงเพลงหนึ่งที่แบบว่ามันอาจจะพูดแทนใจใครหลายๆคนได้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ถือว่า relatable กับคนหลายๆคนอยู่เนาะ อยากทั้งสองคนอยากให้คนฟังรู้สึกแบบไหนเวลาที่แบบเขาได้ฟัง EP What If แบบมองภาพไว้ยังไงว่าแบบเอ๊ะมันเหมาะกับใครใครที่ฟังแล้วจะอินเป็นพิเศษอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เหมือนเราเหมือนเหมาะกับใครเป็นพิเศษหนูรู้สึกว่า EP นี้มันเหมือนหนูพาพวกเขาไปเที่ยวอะค่ะ
อืม
อืม
แบบว่าไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆแบบว่า
อืม
อาจจะเป็นที่ที่สามารถไปจริงๆได้หรือไปจริงๆไม่ได้อะไรเงี้ยอย่างบางเพลงหนูก็อยากจะพาเขาลอยขึ้นไปอยู่บนอวกาศ
อืม
อืม
ส่วนบางเพลงก็อยากพาเขาไปเดินใน
อืม
museum ในแกลเลอรี่ดูงาน
อ่า
art อะไรเงี้ย
บางเพลงพาขึ้นภูเขาอย่าง Finger Paint ใช่แล้วใส่เสียงภูเขาเหล่าไม้อะไรอยู่ในเพลงไปให้
บาง <laughs> ใช่คือ เออ
อืม
บรรยากาศมันชัดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
พาเขาไปเที่ยวด้วยเสียงเพลงของเรา
ค่ะ
มัน
ใช่
อืม
ไม่ได้ให้แค่เมโลดี้ให้ไม่ให้แค่เพลงแต่เหมือนเราให้ experience เขาเนาะว่าแบบเฮ้ยเพลงนี้อยู่ฟังแล้วอยู่จะสามารถสัมผัสได้ถึงแบบ บรรยากาศอะไรใดๆ ตอนนี้นะ จากลานดอกไม้ที่เคยปลูกไว้คนเดียวตอนนี้มีคนมานั่งอยู่ในสวนดอกไม้ด้วยกันแบบว่าเยอะแยะมากมายเลยรู้สึกยังไงกันบ้าง ทุกวันนี้
อ๋อจริงๆก็ดีใจแหละค่ะเพราะว่าไอ้ตั้งแต่วันที่ตัดสินใจจะทำวงจนมาถึงตอนนี้มันก็มาไกลมากๆแล้วก็จนวันนี้ก็เลือกที่จะหักมุมทำเพลงสากลไปเลย
อืม
ก็
<laughs> แต่ก็ยังมีคนที่แบบว่าชื่นชอบเพลงเราอยู่เราก็ดีใจมากๆเพราะว่า เหมือนก็ยอมรับว่าพวกเราก็เปลี่ยนไปเสมอแต่ว่าแฟนเพลงก็ยังแบบว่าเราฟังเพลงของพวกเราเสมอเหมือนกันเหมือนเติบโตไปพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจมากๆขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
เลิศมากๆเลยวันนี้ดีใจกับน้องๆด้วยนะเห็นแบบออกเพลงมาเยอะมากแล้วพี่แบบว่าก็ฟังผลงานของน้องๆอยู่มานานแล้วเหมือนกันเออแล้ววันนี้ก็เพิ่งเอาจริงๆนะแต่ว่าวันนี้เพิ่งเคยเห็นหน้า ตามเอาตามตรงเลยแบบแต่ว่าฟังเพลงอยู่เออรู้จักอยู่นะครับวันนี้ก็ดีใจมากๆที่ได้มาเจอกันนะแต่ว่าไหนๆมาขนาดนี้แล้วอะ โชว์สักนิดนึงมา
ได้เลยค่ะ
ๆได้เลยครับ
เออ
อ่ะพูดอะไรเกี่ยวกับเพลงนี้นิดนึง
Hearsay แล้วกันเนาะวันนี้ที่เราจะมา
Hearsay Hearsay
Yes say อ่ะได้
อุ๊ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันเราต้องพูดเราสามารถร้องคำนั้นได้ไหม
เกริ่นเขาสักนิดนึงมา
อ๋อมันจะมีท่อนหนึ่งร้องว่า I don't give up
อ่าตืด
วู้
ต้อง
มันสามารถร้องได้ไหมคะ
อาจ
ไม่ได้
ไม่ได้
จะ
โอเค
I don't give an F
อ่าตึ้ง อ่า
เออ
โอเค มา
โอเคเอาตั้งแต่
เอาตรงไหนดีอ่ะ All my friends
เปลี่ยนเป็น NF ไหม I don't give an F
อ่าได้ค่ะ
โอเค
All my friends ก็ได้
โอเค
โอเค
one two three
two All my friends tell me to keep my head. There's no way To be said. Well, it also bugs me so, 'cause what they say at the end of the day is all hearsay. But I don't give up what they say, baby. I'll show you all for the world to see that you're just not as bad as they all say to me. Your actions tell me all I need to know. You're warm and kind with a sincere smile and I love it. Oh, yeah.
เลิศพร้อมมาก
เย้
joy มากดีมาก รู้สึกแบบอยากไป music festival ทันทีเลย และนั่นก็คือ Hearsay จาก LANDOKMAI นั่นเองนะครับ ฝากอะไรไว้กับ m e t s t e r s อีกหนึ่งครั้งก่อนที่จะให้ไปฟังกันเต็มๆ
ค่ะก็ฝาก EP อัลบั้มใหม่ของพวกเราด้วยนะคะ What If ค่ะมีทั้งหมด 5 เพลง ก็เป็นอัลบั้มที่พวกเราตั้งใจทำกันมากๆ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบมันนะคะ
เย
เย
เย้วันนี้ขอบคุณ
้
้
LANDOKMAI มาก ๆ เลยนะครับ เดี๋ยวให้ m e t s t e r s ไปฟังกันเต็ม ๆ เลยนะครับสำหรับ Hearsay นะครับ แล้วก็ฝากติดตาม EP ของน้อง ๆ ด้วยนะครับ ที่ชื่อว่า What If นะ อยากจะฟังเพลงอะไรใน EP ก็ขอเข้ามาได้ที่ Met107 เลยนะ วันนี้ขอบคุณน้อง ๆ มาก ๆ
ขอบคุณค่
EP หน้าเพลงหน้ากลับ
ขอบคุณค่ะ
ะ
มาฝากกันอีกนะจ๊ะ
ได้
ได้เลยค่
โอเคไปฟั
เลยค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ
งกันเลยนะครับ m e t s t e r s Hearsay from LANDOKMAI
Met107 FM.